สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มาดูตะกร้อ เหลี่ยม หลังเท้าล้วนๆนะครับ ฝั่งที่หันหลังนี่เป็นทางด้านของกระติ๊บน้อยพระราม2หรือว่ากระติ๊บน้อยพุทธบูชานะครับ เจอกับฝั่งทางทีมงานขอนแก่นนะครับ น้องดีดี้บ้านมะขามนะครับ เดี่ยวหลังเท้าล่างนะครับ หลังเท้าล้วนๆเป็นเหลี่ยมที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เหลี่ยมขั้นเทพนะครับ ตอนนี้ออกสตาร์ทมาในฝั่งทางด้านของ ดีดี้นี่ขึ้นนำไปแล้วนะครับ2-0 แต้มนะครับ กระติบน้อยตามหลังนะครับดีดี้นะเสิร์ฟตัดหยอดนะครับกระติบรับ 1-2 หยอด นะฮะดีดี้ หยอดคืนกระติบทันไหมยังทันอยู่นะฮะโยงหลังนะครับ จังหวะนี้ ดีดี้รับ 1-2 หยอดโอ้โห วางแม่นยำนะครับ เกม การเดาะนะครับ ถือว่านิ่งทั้งสองฝั่งขึ้นอยู่กับจังหวะการ วางนะครับ วางลูกว่าใครจะวางแม่นยำกว่ากันนะครับกระติบน้อยนี่ก็ถือว่าเดี่ยวหลังเท้าล่างนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เดาะดีนะครับ มีพื้นฐานเบสิกดีนะครับ ดีดีนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับค่ายบ้านมะขามนะครับ มีพื้นฐานเบสิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดาะลูกนะครับ หลังเท้าแปหัวนะครับ มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะค่ายขอนแก่นนะครับ3-0แล้วนะครับ เสิร์ฟมานะครับ กระติบไปทางด้านดีดีนะครับ เดาะเอ้าโอ้โหสะดุดนะครับ เสียจังหวะได้อีกหนึ่งแต้มนะครับดีดีขยับหนีไปเป็น4-0เลยนะครับ มาดีนะสำหรับทางด้านดีดีนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ยังไม่เคยเห็นดีดีนี่ใช้ขาเลยนะครับ ใช้หลังเท้านะครับ แต่กระติบน้อยนี่เห็นบ่อยนะครับ นะมาซุ่มกินกระติบน้อยนะครับ มาเยือนถิ่นพุทธบูชานะครับคู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ 40,000 บาทนะสำหรับตะกร้อหลังเท้าล่างนะครับ หลับสายขวานี่นะครับ หลังเท้าซ้ายขวาอย่างแน่นนะครับ กระติบนะครับ แทงยาวไปนะครับ ดีดีหลังเท้าซ้ายเลยนะครับ โชว์นะครับ กระติบกระแทกใส่น้ำหนักนะครับ ดีดีรับ1 2 3โยงหลัง เดาะนะครับ ใช้ความอดทนนะเหลี่ยมนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับ ถ้าเหลี่ยมได้ก็นี่โอ้วางลูกนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ขยับตัวไม่ทันขยับนี้ไปอีกหนึ่งแต้มเป็น5-0เลยนะครับ วางลูกแม่นยำนะทางด้านของดีดีบ้านมะขามนะครับ โอ้นะครับ ถ้าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้ไปเจอน้องอาร์ตนะครับ อาร์ตท่าเรือหรือว่าขยับไปเจอกะลาก่อนนะครับ ดูฟอร์มก่อนนะครับ ว่าบ้านมะขามนะครับ เตะได้ดีขนาดไหนนะครับโชว์ฟอร์มนี้ไปนะครับถูกใจใครหรือเปล่านะครับทางด้านของนักตะกร้อนะครับจะท้าชิงใครจะเป็นคนต่อกรนะครับ สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เจ้าของรถฟอร์จูเนอร์ทะเบียน
ตอนนี้ก็
2896ของใครเอ่ยขยับรถให้ด้วย
01:59นะครับจะเข้า 02:00แล้วนะครับ FC ก็ยังเข้ามารับชมนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ ยังไม่หลับไม่นอนก็มาชมมาเชียร์ตะกร้อลุ้นไปด้วยกันยาวๆนะครับ
สีขาวทะเบียน2896
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆนะครับกระติ๊บน้อยพระราม2หรือว่ากระติ๊บน้อยพุทธบูชานะครับเจอกับน้องดีดี้ขอนแก่นนะครับค่ายบ้านมะขามนะครับ แต้ม6-0เลยนะครับดีดี้ตัดหยอดวางลูกเม่นนะครับ กระติ๊บหยอดคืนไต่หัวเนตนะครับต้องอย่างนี้นะครับไต่หัวเนตนี่ก็หมดสิทธิ์นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
ได้สิทธิ์เสิร์ฟเป็นครั้งแรกครับ เกมยังไม่จบก็ต้องลุ้นต่อ 0-6
แต้ม0-6นะครับกระติบเสิร์ฟไปลูกนี้ตรงตัวนะครับดีดี้รับ 1-2 เดาะหยอดหน้าเน็ตนะครับกระติบ หยอดคืน โอ้โหนะครับได้แต้มนะครับเอาแล้วครับสกอร์แรกของฝั่งกระติบน้อยพระราม2มาแล้วนะครับ ไล่มาเป็น1-6แต้มนะครับกระติบน้อยนี่ก็ถือว่าออกมีเกมเสิร์ฟเหลี่ยมหลังเท้าเหมือนกันนะครับ เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายหน้าขวาได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นสนามเหย้าของตัวเองนะครับ ดูนะครับ
ส่งต่อครับ
เครื่องสตาร์ทติดนะครับ ไหลยาวๆหรือเปล่านะครับ1-6นะครับจี้ไปตรงตัวดีๆรับซ้ายขวาเลยนะครับแทงยาวมานะครับกระติบยังอยู่นะครับประคองเกมไปก่อนนะครับ ดีๆลูกห่างนะครับโยงหลังมา กระติบนะครับ เอาคืนไปนะครับเดาะตรงตัวช่วงนี้นะครับขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับถ้าจังหวะได้นี่ก็ มีนะครับเหลี่ยมช่วยบ้างนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโต้อยู่นะครับ กระติบหยอดนะครับจังหวะนี้ดีดีรับ 1-2 หยอดคืนหน้าเนตกระติบยังตักหลังเท้าได้อยู่หยอดลูกนี้ตาก็ลงนะครับ เป็นอีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของกระติบน้อยพระราม2นะครับ ไหลมาเป็น2-6นี้นะครับเครื่องติดนะครับมาแล้วนะสกอร์ไหลนะครับ
พอ ส่งต่อนะ 2
โอ้ขอใส่แมสก่อนนะฮะ FC ทุกท่านนะครับเพราะว่าใครเอ่ยดูดบุหรี่ฮะทางด้านของแอดมินนี่เพิ่งเตะเสร็จไปเมื่อกี้นี่เองนะครับเหนื่อยนะครับเมื่อหายใจได้บุหรี่เข้าไปนี่รู้สึกว่าจะมีอาการไอขึ้นมาเลยนะครับ <coughs>
กระติ๊บน้อยพระราม2ได้แต้ม
โอ้กระติ๊บน้อยนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขยับมาเป็น3-6นะครับอย่าว่าห่างนะครับสกอร์นะครับ ตอนนี้ไล่มาทีละแต้ม2แต้มแล้วนะครับ
แจ้งว่า
อย่าลืมนะครับสนามนี้เป็นสนามเหย้าของกระติ๊บนะครับ มีสู้มีบูยื้อแน่นอนนะครับ
จะขอขยับ
ดีดีนะครับ
ขยับ
ถ้ามาไม่ฟิตจริงๆนะครับเหนื่อยแน่นอนนะครับ
ขยับให้หน่อยขอขยับเส้นนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ส่งต่อ3 6
แต้ม3-6นะครับกระติ๊บเสิร์ฟจี้ไล่หน้าสายนี่นะเสิร์ฟดีนะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น4-6นะครับ โอ้นะครับนี่นะครับเกมเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าดีอีกคนหนึ่งนะครับวางได้แม่นยำนะครับ
ก็ได้6-0
จาก6-0ตอนนี้เหลือ2แต้มแล้วนะครับ4-6นะครับ
คนละทีนะครับ หลังเท้าล่างแบบไม่มีกระโดดเขี่ยนะฮะ ยืนบีบโต้กันนะเพราะ
FC พิชิตครับผมขอบคุณคุณ
4 6
เพียวๆด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับยังไม่หลับไม่นอนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ กระติ๊บนะครับเดาะ1 2 3ไปนะครับเข้าหน้าขวา ลูกนี้บางหยอดกระติ๊บยังทันเดาะหยอดคืนนะฮะจังหวะนี้ โยกหลังนะครับโดนโยกหลังบ้างลูกนี้ต้องแก้นะกระติ๊บนะครับแทงยาวไป ดีๆนะครับเดาะมาหน้าเนตนะฮะมาง่ายนะครับจังหวะนี้กระติ๊บ สัดหลังไปนะเอามีเป๋นิดนึง ดีดี้ขยับนะครับ แกมาก่อนนะกระติ๊บไหลขึ้นไป ดีดี้ซ้ายขวา โยงหลังมาเอายัดตัวนะครับยังทันอยู่นะครับลูกนี้สาดหลังดีดี้ซ้ายขวาโอ้ยซ้ายขวาแน่นนะครับ เอากระติ๊บน้อยขาเดียวฝั่งนี้กระแทกสาดหลังดีดี้ซ้ายขวานี่นะซ้ายขวาอย่างแน่นนะครับ โอ้โหนะครับเดาะอย่างนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เจอเทพหลังเท้านะครับในอนาคตนะครับอาจท่าเรือนะครับมีโอกาสได้เจอกันแน่นอนนะครับแต่ตอนไหนก็ต้องรอลุ้นรอชมต่อไปไฟต่อไปนะครับโยงหลังนะฮะกระติ๊บ1 2 3หยอดดีดี โอ้โหนะซ้ายขวานิ่งนะครับการเดาะสเต็ปหลังเท้านะครับ โต้ทนแล้วนะช่วงนี้นะครับใครหมดก่อนคนนั้นนะฮะมีโอกาสนะครับโดนนะครับโดนขยมแน่นอนนะครับ อ้าวลูกนี้ซ้ายขวายาวมานะครับกระติบนะครับเดาะ1 2สาดยาวไปนะครับโต้ทนไว้ก่อนนะจังหวะสเต็ปเท้านะครับโดนหยอดจังหวะนี้กระติบ1 2ได้ไหมได้โดนยกหลัง ดีดีนะครับยังนิ่งนะครับ กระแทกสาดยาวมานะครับ กระติบยังโต้ทนอยู่นะครับ โอ้โหนะครับช็อตนี้นานเหลือเกินนะครับนี่นะครับความเหนียวแน่นของเกมนะครับ ชิงรางวัลค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับสเต็ปเทพอย่างนี้นะครับ1 2 3ไปนะครับ ดีดีเดาะเข้ามาโยกซ้ายบ้างนะครับกระติบบอกว่าสบายหยอดหยอดตัวเองนี่นะครับอย่าใจร้อนนะครับแต่ก็นะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ น้ำหนักเบานะครับไม่ข้ามนะครับ
ยอมรับเลยนะ ใช้พละกำลัง
สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ
วัดกันเลย เกมโต้เกมเหนียวสูสี
ตอนนี้ก็ตีหนึ่งตีสองกว่าแล้วนะครับ รับชมกันไปด้วยกันยาวๆนะครับคู่ต่อไปนี่เป็นทางด้านของน้องตะนะครับตะนางรองเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์กับทางด้านของน้องโดโดนะครับ
จังหวะวาง
ความล่าสุดของน้องโดโดนี่ก็ เอาชนะกระติ๊บน้อยพระราม2สนามแห่งนี้เลยนะครับ
เล่นได้แต่ว่า
ทางทีมงานพุทธบูชานี่ก็เลยส่งตัว ทางด้านของน้องตะนางรองนี่ลงมาต่อกรกับทางด้านโดโดนะครับเพราะว่าโดโดนี่ฟอร์มกำลังสดนะครับ
ไม่ธรรมดาครับลูกนี้โต้
เดี่ยวดีนะครับเสิร์ฟดีด้วยนะครับลากเล่นลากเตะ
ขวาเข้าไปเลยฮะ
โอ้โหนะครับโหดแรงนะครับเจอโหดเหมือนกันนะครับตะนางรองนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับตะกร้อดาวรุ่ง
13 นาทีนะฮะ 6-4
ของค่ายนะครับ เคยปะทะกับดาวดังมาแล้วหลายท่านเลยนะครับก็เอาชนะนะครับตะนะครับฟอร์มกำลังสดเหมือนกันนะครับแต่มาดูเกมนี้ก่อนนะครับแต้ม6-4นะครับ กระติบรับ 1-2 แทงไปเนาะ เอ้าเป๋โอ้โหยัง เดาะลูกอยู่นะครับกระติบนะครับสาดไปหน้าซ้ายเดาะซ้ายซ้ายโชว์เลยนะโอ้โหนะ ไปนะซ้าย1-2ขวาบ้างขวาโอ้นี่นะสเต็ปบ้านมะขามนะครับเดาะหลังเท้านี่ เขาจะเดาะทุกวันนะครับ ทำให้เบสิกนี่พื้นฐานนี่แน่นนะครับ นี่นะครับหยอดเนียนด้วยโอ้โหกระติบน้อยยังทันอยู่นะครับโดนหยอดนะครับจังหวะนี้กระแทกยาวมานะครับกระติบสาดยาวไป ดีๆ 1-2มานะครับ กระติบ ไปตรงตัวนะครับดีๆลากเข้ามาหน้าเน็ตสาดหลังทันไหมยังทันนะฮะยังได้ เอาละจังหวะของดีๆเปิดเกมรุกยอหน้าเนตสวนจังหวะเดียว ลากเข้ามาใหม่นะฮะสายขวา นะฮะตักมา ออกลูกปั่นนิดๆนะครับกระติบเอาละฮะกระติบเริ่มจะออกเกมรุกบ้างนะโดนสาดขึ้นหลัง ลูกนี้โตยาวไปอ้าวมีแตกหน้าซ้ายนะสเต็ปเท้าซ้ายแตกนะสำหรับทางด้านน้อง ดีดี้นะครับ โอ้นะครับแต่ก็กว่าจะ
นานขนาดไหนครับเหลี่ยมนี้อยากจะรู้โอ้โห
ได้แต่ละแต้มนะครับ ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ
ปีศาจน่าจะสุดมากนะเหลี่ยมนี้ ไม่ธรรมดาฮะ กรรมการอนุญาตให้พักหายใจได้นะว่าแต่ละช็อตที่นานมากนะครับ
เรียนสูงดำถือทุกเปิดเลย
โต้กลับไปกลับมา
มา
<laughs> เรียนสูงดำเรียนละ 100 300 500
นี่น่าจะรู้สึก กว่าจะหมดเลยทีเดียวนะ
มา
พร้อม
สูบเราวัด
เข้าสู่เกมนะครับ แต้มนะครับ
4-6
4-6นะครับกระติ๊บน้อยพระราม2นี่ตามหลังอยู่2แต้มนะครับเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายดีๆรับ 1-2 ลูกนี้แทงตรงตัวนะครับโดนโยงหลังคืนบ้างนะครับ ตรงนี้โยงมา กระติ๊บเดาะสเต็ปเท้านะครับ เอาความเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับดีๆนะครับตักหยอด กระติ๊บเดาะเข้าไปหน้าเนตโยงหลังนะครับ นะครับสเต็ปเท้าซ้ายขวานะครับ นิ่งนะครับทั้งสองคนเลยนะครับโอ้ลูกนี้นะครับ โดนวางไปหน้าซ้ายนะครับ กระติ๊บน้อยไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น5-6เหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับจากสกอร์ 6-0 นะครับนี่นะครับ
ไม้เดียว 6-0
ตะกร้อนะครับ เครื่องติดแล้วก็มานะกระติ๊บน้อยนะครับ สนามของตัวเองนะครับ บูสู้แน่นอนนะครับ
ไม้ได้มืออยู่แล้วเบียดไม้ชนะได้ท่าเดียวมา
ขันตามสิมากับงานเราตาม
ดีดี้
ขันสิมาก่อนกับงานเลย
ถือว่าซุ่มมาเลยครับมีใครเคยเห็นฝีมือนอกจากทีมงาน
เดี๋ยว พรุ่งนี้แอดมินเข้าสนามรามอินทราไหมครับ พรุ่งนี้ตอนเย็นๆก็น่าจะเข้านะครับ แต่ว่ากลางวันนี้มีรายการเตะที่สนาม
เอาส่งต่อ
สรรพวุฒิบางนานะครับ
2 5
ขับรถดีๆแต้ม5-6นะครับกระติบเสิร์ฟใส่น้ำหนักไปนะครับดีดี้ต้องแก้มาก่อนนะครับ กระติบรับ1 2 3นะครับจี้ขวานะครับโอ้โหนะมีหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ นะครับจังหวะการ control เกมตอนนี้นะครับ เริ่มจะไม่นิ่งแล้วนะดีดี้นะครับเจอเกมป่วนของกระติบนะครับรู้สึกว่ากระติบนี้จะตินิ่งกว่านะครับ
ก็เสีย ไปแชมป์
กรรมการบอกว่าเสียนะครับ ลูกแฉลบหรือเปล่านะครับ กรรมการขานแล้วนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
นะ นักกีฬาสามารถดื่มน้ำดื่มท่าได้เพราะว่าก็ เห็นใจนะช็อตโต้กันนานจริงๆนะ อ๋อ เริ่ม6-5
แต้ม6-5นะครับดีดี้นะครับตัดยอนหน้าขวานะกระติบ ตักนิ่งนะครับโยนลูกนี้ออกได้แต้มนะครับ ขยับแล้วนะฝั่งทางดีดี้นะครับเป็น7-5นะครับ
ได้เปรียบได้เปรียบ
ดูฝั่งทางกระติบน้อยจะเปลี่ยนฝั่งไหมนะครับ7แต้มนี่ผู้ตามนะครับมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ ขออยู่ฝั่งเดิมนะกระติบน้อยนะครับ
ต่อนะพร้อม 7-5
เต็ม7-5นะครับ ดีดี้นะครับเสิร์ฟมาลูกนี้กระติบ ยกดอกไปนะครับยงหลังหน้าซ้ายเอ้ามีหลุดไปไหนนะครับมีเป๋นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ถ้าไม่ผ่านกระติบน้อยนี่ก็ นะครับขยับเวทไม่ได้นะครับดีดี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กระติบน้อยนี่ไล่บี้มาแล้วนะครับ
เอาละครับ ลูกเกมตอนนี้สกอร์เดินทางมาถึงครึ่งทางลุ้นต่อ เส้นชัย13ได้เลย พร้อมครับ5-7
แต้ม5-7นะครับกระติบเสิร์ฟจี้ซ้ายดีๆยกไหลมาหยอดหน้าเนตจอลูกนี้วางแม่นนะครับ อย่างเนียนนะครับ โอ้โหนะครับน้ำหนักใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
พร้อมนะครับ เริ่ม7-5
แต้ม7-5นะครับ เสิร์ฟหยอดหน้าขวานะครับกระติบ โยงหลังลูกนี้ ได้ไหมยังได้นะครับตักยาวมานะครับ วางเกมลุกบ้างนะครับกระติบน้อยนะครับดีๆต้องตั้งรับก่อนนะครับเอ้ามีเป๋เหมือนกันนะครับ นี่นะเกมหยอดนะครับทางด้านของดีๆนี่หยอดดีนะครับ ได้แต้มขยับหนีไปเป็น8-5นะครับโอ้โหนะครับ ทางด้านกระติบน้อยนี่ไล่มาทางด้านดีๆก็หนีออกไปนะครับ
ดีทั้งคู่เลยนะครับลุ้นต่อ8-5
แต้ม8-5นะครับ เสิร์ฟกระแทกยาวมานะครับกระติบ ดีดีไหลโยงหลังลูกนี้ได้ไหมยังได้นะครับแก้ไปได้นะครับ ดีดีซ้ายขวาสาดยาว กระติบนะครับ นะสเต็ปเดาะทั้งสองคนนะถือว่านิ่งนะครับ อุ้ยลูกนี้ไม่ทันนะครับได้แค่มองนะครับ ไปอีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านดีดีบ้านมะขามนะครับกระติบน้อยนี่ สองจิตสองใจนะครับจังหวะเมื่อตะกี้นี่จะเอาหรือไม่เอาดีนะครับขยับชะงักอยู่นิดนึงนะครับ มองแล้วก็ไม่เอานะครับปล่อยลูกลงนะครับ แต้ม9-5นะครับดีดีตัดย้อนหน้าขวานะครับเอาละฮะตอนนี้ต้องสปีดตัวต้องวิ่งแล้วนะครับก้ำกึ่งนี้ปล่อยลงไม่ได้นะครับเสียโอกาสนะครับต้องเอาอย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับกระติบน้อยนะครับเพราะว่าฝั่งทางดีดีนี่ หนีไปหลายแต้มแล้วนะครับ4แต้มนะครับความห่างนะครับ โยงหลังตะก้อออกไปอีก1แต้มนะขยับหนีไปเป็น10-5นะครับทิ้งห่างไป5แต้มเลยนะครับ1ช่วงตัวนะครับ ตอนนี้หนักเลยนะครับงานหนักของกระติบน้อยแล้วนะครับหลังจากไล่บีมาแล้วก็เขาก็ขยับหนีออกไปนะครับ
10-5
แต้ม10-5นะครับดีดี นี่นะครับมีการเสิร์ฟหลอกหน้าเท้าด้วยนะครับถ้าลูกนี้ลงนี่กระติบน้อยนี่หมดสิทธิ์นะครับ โอ้นะครับการวางเท้านะครับ
บวกมาล่างข้างตี
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
นะครับ พุทธบูชา ต่อ10
แต้ม5-10นะครับเสิร์ฟ ใส่น้ำหนักไปลูกนี้ออกหลังนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เตะกับเสกสรร
นักกีฬาพร้อมครับ
ไม่ใช่พรุ่งนี้
10-5
แต้ม10-5นะครับ เสิร์ฟยอดมาลูกนี้โอ้ระวางแม่นนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับหนีไปเป็น11-5เลยนะครับ นะครับ ถือว่าวางน้ำหนักแม่นนะครับสำหรับน้องดีดี้นะครับ11-5แล้วนะครับ เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายกระติบรับ1-2โยงไปนะครับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานี่ดอกเท่ากันเลยนะครับดีดี้นะครับ เนี่ยรับขวาโยงหลังมา กระติบ กระแทกใส่น้ำหนักไปรับซ้ายขวามาหยอดลูกนี้เรียบร้อยดีนะครับ โอ้โหนะครับการวางน้ำหนักนะครับ
ฝั่งนี้ได้
ขยับขึ้นแท่นไปแล้วนะเม็ดเดียวเกมนะครับ
แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งครับ
โอ้นะ เม็ดเดียวเกมนะครับ12-5นะครับเกมได้ไหมนะครับกระติบนะครับต้องล็อกนะครับล็อกร้อยเท่านั้นยื้อนะครับยื้อให้ได้นะครับดีดีหยอดลูกนี้โอ้โหนะครับน้ำหนักหยอดนะครับ โยงหลังนะครับ นะครับโดนโยกแล้วนะครับ ไหลมา1-2หยอดลูกนี้ยังได้นะครับ รับ1-2หยอดซ้ายโอ้โหนะเอ้าโดนคืนนะครับ หยอดเขาไม่ตายนะครับโดนกระแทกหลังนะครับ ยังเบรกได้นะครับยังไม่จบเกมนะครับ ตามหลังอยู่เยอะนะครับ ตามหลังถึง7แต้มเลยนะครับแต่ก็เกม13แต้มไม่มีเดียวนะครับ
พร้อม5-12
เต็ม5-12นะครับกระติบเสิร์ฟไปรู้สึกว่านะครับเสิร์ฟไม่กินฝั่งทางโอ้โห นะครับนี่นะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ว่าจะเสิร์ฟไม่กินดีๆนะครับ ลูกนี้ทำได้นะครับลูกพลิกเน็ตลงนะครับ
ต้องลุ้นว่า น้อยจะพลิกสถานการณ์ได้
ไล่มาเป็น6-12นะครับ
พร้อม6-12
แต้ม6-12กระติบเสิร์ฟใส่น้ำหนักไปดีๆมีเป๋ลูกแรกลูก2ลูก3ต้องแก้มาก่อนนะครับ กระติบนะครับสาดยาวโด่งหลัง นะสเต็ปนี่นะครับวางเกมหยอดนะครับหยอดอย่างเนียนนะครับ ขยับออกตัวไม่ทันนะครับหยอดดีนะครับสำหรับดีๆนะครับ วางหลังเท้าแม่นนะครับ
แมตช์พอยต์ครั้งที่สอง ต้นเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ12-6นะครับเกมได้ไหมจี้หน้าขวากระติบ ต้อง นิ่งนะครับอ้าวนะครับยังล็อกได้นะครับ เอาละไล่มาอีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของกระติ๊บน้อยนะครับ7-12นะครับเหลือ5แต้มทันนะครับ
พร้อมส่งต่อนะครับ7-12
แต้ม7-12นะครับกระติ๊บ ไล่เส้นหน้าซ้ายไปอีกหนึ่งแต้มโอ้โหนะครับเกมเสิร์ฟมาช่วงท้ายๆนะครับ ก็ต้องลุ้นกันนะครับคอยลุ้นว่าฝั่งทางกระติ๊บน้อยนี่จะไล่จี้ไปแล้วก็
พลิกล็อกพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่สำหรับ
เบียดแซงลูกสุดท้ายได้ไหมนะครับ 4 แต้มทันนะครับ
เจ้าบ้านกับกระติ๊บน้อยนะครับ คนไทยฮิตยิง3แต้มไม่อยู่ครับ ส่งต่อนะ8-12
แต้ม8-12นะครับเสิร์ฟโยงหลังนะครับดีดี้รับซ้ายขวา เกมานะครับกระติบ เปิดเกมลุกนะครับกระแทกใส่หน้าซ้าย ลงนี้นะครับมาตรงตัว โยงหลังอีกแล้วนะครับเกมโยงหลังนี่ดีดี้นี่รู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับขยับตัวไม่ทันนะครับไม่เหมือนกระติบนะกระติบนี่จะกระโดดถอยรับลูกนะครับส่วนดีดี้นี่จะหันหลังรับนะครับโอ้โหเกือบโดนนะครับจังหวะนี้นะครับแต่ว่าได้แต้มนะครับกระติบน้อยนะขยับไล่บี้มาเป็น9-12นะครับ
กดดัน
ไม่แน่นะครับ
ของน้องดีดี้
แต่ก็นะครับตราบใดที่ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมแพ้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะได้ลุ้นนะครับลุ้นกันไปยาวๆนะครับ3แต้มนะครับ
แต้มปิ้นได้เสมอ ไทยสิงห์ส่งต่อนะครับพร้อม แต้ม9-12
แต้ม9-12นะครับกระติบเสิร์ฟไปนะครับหน้าขวา ลูกนี้สาดหลังมากระติบ1 2 3นะครับนี่นะลูกโยงหลังนี่รู้สึกว่าดีดี้นี่จะมีเป๋นะครับ นี่ครับพยายามยาวไปลูกนี้ลงอีกหนึ่งแต้มนะครับขยับมาเป็น10-12นะครับ ไม่แน่แล้วนะครับ
ทำท่าเหมือน
โอ้โหนะท่าน นะครับ ท่านรองนะครับ นะครับมีลุ้นเลยทีเดียวนะครับ
12
ท่านต่อศักดิ์นี่
กระตุ้นน้อย
เริ่มจะนั่งไม่ติดแล้วนะครับ
ขยับเบียดขึ้นมาความห่าง2คะแนน
ฮะ
ถือว่าเอาใครไม่ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ระเบียงหลังเท้าคนเดียวกับที่
โอ้โหนะครับจากสกอร์ห่างๆนะครับ จากสกอร์5-12นะครับหรือ6-12ประมาณนี้นะครับ ไล่จี้มาเป็น10-12นะครับจะตามมาส่งหรือตามมาแซงนะครับลุ้นไปด้วยกันสำหรับกระติ๊บน้อยพระราม2กับดีดี้บ้านมะขามนะครับเดี่ยวหลังเท้าล่างล้วนๆนะครับ10-12นะครับ จี้ซ้ายเอ้า 1-2 โอ้โหนะครับยังได้นะครับ กระติ๊บนะครับแทงหลังอย่างเดียวดีดี้นะครับ ต้องนิ่งนะครับเพราะว่าความเก๋านี่กระติ๊บน้อยนะจะเก๋ากว่านะครับ กระแทกหลังมานะครับกระติ๊บรับ1 2 3นะยิงหน้าซ้ายอย่างเดียวยิงแม่นด้วยนะครับเอาละโยงหลังโดนโยงหลังกระติ๊บน้อยยังไงหน้าซ้ายอย่างเดียวนะซ้ายผ่านซ้ายผ่านนะฮะ ดีดี้บอกว่าไม่ยอมแทงหลังกระติ๊บน้อยได้นะกระแทกใส่น้ำหนักไปเอาลูกแรกไม่อยู่ลูกสองยังได้นะโยงหลังมาเอานะโดนโยงหลังก็โยงหลังคืนนะฮะกระติ๊บน้อยใส่น้ำหนักโยงไปโอ้ยออกนะครับ โอ้น้ำยอกเอาน้ำบงนะครับ ทางนั้นดีดี้นี่โดนโยงหลังนะครับเอาหลังคืนบ้างนะครับปกตินี้ดีดี้นี่จะหยอดนะครับ <laughs> โอ้โหไปไปมาๆนี่ เกลือจิ้มเกลือนะครับ กลับมาสูสีนะครับ2แต้มนะครับถ้าล็อกอีก ได้อีกช็อตหนึ่งนะครับ มีลุ้น แน่นอนนะครับสำหรับกระติ๊บน้อยพระราม2นะครับก่อนอื่นก็ต้องล็อกร้อยก่อนนะพลาดไม่ได้นะเม็ดสุดท้ายแล้วนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ
พร้อมครั้งที่3สักครู่สักครู่ ขอสมาธิขอพื้นที่ก่อนสักครู่ทั้งสองฝั่งนะครับ นะผู้จัดก็จะปล่อยในจังหวะเงียบเสียงกองเชียร์เพื่อสมาธินะ
ลูกสุดท้ายนะครับจะปิดเกมได้ไหมนะครับสำหรับดีดี้บ้านมะขามนะครับ ครั้งที่3นะครับแต้มเดียวเกม 12-10 นะครับ กระติ๊บนะครับ ต้องใช้ความอดทนนะครับใจร้อนไม่ได้เพราะว่าเขาจะปิดแมตช์แล้วนะครับดีดี้ไหลมาโยงหลังกระติ๊บ 1-2 สาดยาวนะครับดีดี้ซ้ายขวาหยอดหน้าเน็ตยังทันนะฮะ แก้ไปก่อนหยอดอีกครั้งหนึ่งโอ้ลูกนี้ออกเกมนี่นะครับวางแม่นนะครับลูกหยอดนะครับ ได้แต้มเพราะเกมหยอดนี่หลาย set point เลยนะครับนี่ครับจบเกมก็มีมิตรภาพนะครับ นักกีฬานะครับกีฬาตะกร้อนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อเดินสายนะครับเวลาผมนำคลิปใหม่ๆไปลงให้ดูก็จะได้เข้ามารับชมนะครับมีอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับ เกือบทุกวันนะครับเข้ามารับชมได้นะครับคอกีฬาตะกร้อนะครับ ขอจบกับบรรยายเกมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ